กำลังเดินไปที่ห้องนะคะ เพื่อทำ Natural Botox Natural Botox คืออะไร ไม่เจ็บแน่นอน เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เขาบอกว่ามีแค่ 3 ขั้นตอนแค่นั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผิวหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มามามา
มาค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย เตรียมตัวกันเลย เดี๋ยวเราจะไปทำสวยกันแล้วนะ เย้ พร้อมแล้ว มาเริ่มขั้นตอนแรกกันด้วย การทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึก พร้อมทั้งนวดกระตุ้นการไหลเวียนบนใบหน้าด้วยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 เป็นขั้นตอนของ G-Mask ค่ะ เป็นมาร์คแร่ดำทำจากธรรมชาตินะคะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสลดจุดด่างดำผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น มาร์กกันไปนะจ๊ะ มาร์กไป มาร์กให้ทั่วหน้าเลยเนาะ มาร์กไปจ้า ก็มาร์กอย่างนี้ให้ทั่วทั้งหน้านะคะ ดู มาร์กไปจ้า มาร์กไป จากนั้นก็มาร์กทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ทำความสะอาดมาร์กด้วยแม่เหล็กจ้า ดูดไปจ้า ใช้แม่เหล็กดูดไปนะจ้า เอามาร์กออกให้หมดเนาะ แล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าพร้อมทั้งบำรุงด้วย เป็นอันเสร็จขั้นตอนเรียบร้อยได้ผิวใสบริ้งบริ้งแบบนี้นะจ๊ะ สำหรับการเดินทางมาที่ fashiontv aesthetics clinic นะคะ ก็ไม่ยากเลย เดินทางด้วย BTS ลงที่สถานีเอกมัยนะคะ ทางออก 2 จากนั้นก็เดินเข้าทางเชื่อมตึกนะคะ Bangkok Mediplex แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้น 3 นะคะ ดึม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  ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปชั้น 3 นะ คลินิกอยู่หน้าบันไดเลื่อนเลยจ้า นี่นะคะ fashiontv aesthetics clinic นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย